เป็นยังไงบ้างชื่ออะไรดังๆโลก
ชื่อเอมอมรโด่งดังค่ะ เอมอมรโด่งดัง
ชื่อ
เอมอมรโด่งดัง
เอมอมร
เอมอมร
ว่าเวลานี้บวชไปกี่วันแล้ว
ห้าสิบห้าวัน
ห้าสิบห้าวันผ่านมาแล้ว เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นดี
เป็นไงบ้างอาการ ดีขึ้นมาก พูดรู้เรื่องแล้ว รู้เรื่องยัง
รู้เรื่อง
ไอ้นี่ที่มันบอกว่าชอบเดินออกนอกบ้านนะป่ะ ตอนนั้นไม่รู้ตัวใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ไปแล้วไม่รู้จะไปทำไม
ไม่
ไม่ไปแล้วใช่ไหมอยู่บ้านดีกว่า มีอา ท่านเทวดาเมื่อก่อนแก้ให้ใครนะครั้งที่แล้วห้าสิบห้าวันเนี่ย เรื่องเด็กเหรอ อ่า ที่ผ่านมาแล้วห้าสิบห้าวันเรื่องเด็ก ตอนนั้นอาการก็ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ชอบออกนอกบ้านพูดกับพ่อแม่ไม่รู้เรื่องตอนนี้ผ่านไปห้าสิบห้าวันเจ้าตัวบอกว่าพูดรู้เรื่องหรือยัง
ก็พอพูดรู้เรื่อง
พอจะรู้เรื่องแล้ว
ค่ะ
เรียกว่าคิดได้ทำอะไรได้ถูกต้องแล้วใช่ไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้างอ่าดีขึ้น
ดีขึ้น
ให้คะแนนตัวเองว่าดีขึ้น
ดีนิดหน่อย
อ่าอ่าอ่า แล้วตอนนี้จะมาขอ ถามเรื่องกรรมในอดีตใช่ไหม
ใช่
เคยเห็นว่ามีเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดในอดีตชาติและปัจจุบันมีเปล่า นิดหน่อย
นิดหน่อย
ก็เคยไปร่วมด้วย ทั้งอดีตและปัจจุบัน ท่านเทวดาจะขอให้ยุติออกจากชีวิตไปเลย จะแก้กรรมอะไรได้บ้าง
ท่านเอ๋ยขอเอ่ยก่อนหนา ตอนนี้เด็กยังไม่ได้ไปไหนคราบุญหนาไม่พอส่งแล
อ่าเด็กยัง
นางไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่เอ่ยไม่ได้มุ่งมั่นเท่าไหร่หนา เด็กยังอยู่นั่นแหละคราอมนิ้วหนาดูดลอง
อ่าเด็กยังอยู่ จะต้องเพิ่มอะไรบ้างตั้งใจหน่อยนึง ที่แล้วมาไอ้นี่เขาเป็นแม่เด็กใช่ไหม เขาก็สติสตังไม่ค่อยจะร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ดีขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหม
ก็
ดีขึ้นมาหน่อยจะขยันขึ้นอีกหรือเปล่า
ก็ขยันขึ้นค่ะ
จะขยันขึ้นอีกหน่อยนึง
ตั้งใจกว่านี้ท่านเอ๋ยอย่าเลือนเลยใจลอยนั่นแหละนะต้องขยันหมั่นสวดมนต์ภาวนา มากกว่านี้หนาเพิ่มอีกยี่สิบวันแล
เด็กต้องมาซ่อมอีกยี่สิบวัน ไม่งั้นเด็กจะไปเกิดไม่ได้จะมีปัญหาเรื่อง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
สมองยังแบบว่ายังไม่ไบรท์ยังไม่แบบว่าปกติ นี่เด็กทำให้สมองเบลอด้วยใช่ไหม
เด็กวางแล้วแลท่านเอ๋ย แต่ตัวแม่เลยนั่นแหละหนา ไม่หนักแน่นนั่นแหละครับเหนื่อยล้าหนาก็ไม่อยากทำ
แม่ไม่มีกำลังใจใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ค่ะ ค่ะขอโทษค่ะ
เด็กก็พยายามเลยแหละหนา ก็หนุนหน้าหนุนหลังกันแหละครับแต่ก็ยังว่ายังไม่ได้อย่างที่ไป
เอาเป็นว่าอีกยี่สิบวันตั้งใจจริงๆจังๆได้ไหม
ได้
อย่าออกไปนั่งข้างนอกนั่งข้างในได้เปล่า ไปนั่งนอกก็ไปเหม่อลอยเด้
ก็
นั่งข้างในมัน
ทีนี้วันที่บวชวันนั้นวันที่มาสื่อวันนั้นนะคะ
อืม
ไม่ได้จุดธูปบอกปู่เวทเรื่องผีขี้ยา
ไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้จุดธูปบอกหลวงบอกบอกปู่เวทเรื่องปู่ปวกเออผีขี้ยาค่ะ
ก็ไม่เป็นไรจบเนี่ยแก้ยี่สิบวันก่อนให้เด็ก
ลืมค่ะ
เอาให้เด็กก่อนแม่
ให้มันจะได้จบไป
ให้เด็กจบแล้วไอ้นี่เราค่อยว่า
เข้าใจไหมเธอมีสองคดีคดีเด็กใช่ไหม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวค้างอีกยี่สิบวันจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งเกินครึ่ง แต่ยังติดอยู่อีกส่วนหนึ่งก็จ่ายให้เขาหมดไป และเรื่องของไอยาเนี่ยเรามาเคลียร์กันอยากจะรู้ตัวเลขยาเลยหรือเปล่าหรือไง
ก็ได้ค่ะ คือแล้วก็ให้เขา
ท่านเทวดาเขาอยากจะรวมกับเรื่องยาไปเลยจะได้รู้ว่าจะอยู่ยาวแค่ไหนไปเลย
คือให้ไม่ให้เขามา ไม่ให้เขามายุ่งอะค่ะอยากจะให้ เพราะไม่งั้นนี่ ทำไม่ได้แน่
เอายังไงท่านเอ๋ย
เกิน
อยากจะแก้ปัญหาเรื่องยาไปด้วยเลย
ยาเสพติดใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ทำอดีตชาติถึงปัจจุบันใช่ไหมครับ
ทั้งสองชาติเลย
หกสิบวันนั่นแหละ
เธอต้องใช้เวลาอีกแปดสิบวัน
แปดสิบ
บวกกับเด็กอีกหกสิบบวกเด็กยี่สิบเป็นแปดสิบวัน
เดี๋ยวนะคะถ้าแปดถ้ารวมแปดสิบไอ้นี่มันทำไม่ได้อะเพราะว่าวันลาเอ่อลูกลาศีลประมาณวันที่เจ็ดจะไปทำงานก่อนค่ะสักสองเดือนปีใหม่อะค่ะ
เริ่มอยู่ตัวเองได้เปล่าคนเดียว โตแล้วไม่ใช่เหรอ
โตแล้วค่ะแต่ว่าไป
ขนาดแม่อยู่ยังไม่แม่อยู่ด้วยยังไม่อยู่เลย
แม่อยู่บางทีอาจจะมีปัญหา เพราะด้วยมันอยู่คนเดียวมันอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เพราะมันไม่มีอะไรมาจ้อแจ้งไง
ใครจะมากระตือเรียก นางล่ะคะ
ไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ปั๊บมันจะต้องเป็นผู้ใหญ่ไง อ่ะลองทิ้งมันไว้สักยี่สิบวันก่อนละกัน ไม่ตายหรอกเขาก็อยู่กันตั้งเยอะแยะอยู่มานานแล้ว ก็อยู่ได้ใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวได้ไปทำงานค่ะ
เธอต้องไปทำงานเหรอ มันทำงานอะไร
ไปทำงานกับแม่
มันมีงานรับเหมาทำจัดกระเช้าส่งห้างจะมีแค่สองเดือนนะคะ
ไม่ต้องไปจัดหรอกไม่เด็กไม่อยู่จัดเดี๋ยวก็ไม่ได้ตังค์เดี๋ยวก็มีปัญหาอยู่ดี
แม่แม่ค่ะ
แม่ก็ไปทำของแม่เอง
นาง
คู่มือลูกมือ
นางอย่าง
ไม่ไม่งั้นเขาทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเขาทีนี้เท่ากับมาอยู่ฟรีเลยห้าสิบห้าวันไม่ได้อะไรเลย
ไปอยู่ข้างนอกมันจะหนักกว่าเดิมไงแม่
ก็
เสียทั้งหมดเลย
กลัวเขาทำไม่ได้อยู่นี่กลัวค่ะ
ถามเขาเดี๋ยวทำได้เปล่าอยู่มาตั้งนานแล้วพอรู้เรื่องหรือเปล่า อันที่หนึ่งมันอาละวาดหรือเปล่า
มีครั้งหนึ่ ค่ะ
อาละวาดกับแม่กับอาละวาดกับคนอื่น
เอาแม่ค่ะ
กับแม่
เอาช่างมันแม่ออกไปมันก็ไม่รู้อาละวาดกับใครแล้ว ไม่เขาจะได้ผ่านไปไง บางทีมีแม่อยู่ไม่ใช่ว่าจะเข้มแข็งนะยิ่งอ่อนแอเยอะเลย
แม่ต้องยอมตัดสักครั้งหนึ่งลองดู
เธอจะปล่อยเขาหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ
เธออยู่ยี่สิบวันไปก่อน
ถ้าเขา ถ้าเขาอยู่ได้ยี่สิบวันตอนนี้แม่ก็ยังอยู่เพราะแม่ยังไม่ครบค่ะแม่ร้อยยี่สิบวัน
แต่เขาครบแล้วยัง
ของเขาครบห้าสิบห้าแล้วเมื่อวันที่หนึ่ง
ครบสิบห้าแล้วก็นี่เขาต้องอยู่ยี่สิบวัน
ของแม่อีกกี่วัน
ค่ะ
เธอก็อยู่กับเขาไปก่อน
ของแม่อีก หนึ่งเดือนปะ
ถ้าถึงเวลาก็ให้เขาแก้ยี่สิบวันให้จบให้ได้ก่อนเพราะเด็กมันจะได้ไปเกิด
ค่ะ
ให้ตั้งใจนะ เข้าใจเปล่า จะได้ชีวิตมันจะได้เป็นปกติกับเขา อ้าว
แล้ว เขาเขาค้ายาเสพติดใช่ไหมคะเขากับแม่เมื่อชาติที่แล้วใช่ไหมคะ
ฟังให้ดี เฉพาะเด็กอีกยี่สิบวันนี่ยังเคลียร์ไม่จบเลยให้เขาตั้งใจอีกยี่สิบวันถ้าเบื่อเขาดีขึ้นก็ต่ออีกหกสิบวันไปยาเสพติดก็ใช้เวลาหกสิบวัน เข้าใจเปล่า
ค่ะ แล้วทีนี้ ผีทางนี้คะต้องทำยังไงคะผีผียาเสพติดอะค่ะ
ก็เดี๋ยวจะถามท่านเทวดาต้องเตรียมข้าวของอะไรมาบ้างหรือเปล่า สำหรับยาเสพติด
ต้องยุติอะไรไหมต้อง
ชุดขาวสองชุดท่านเอ๋ย
ยาเสพติดชุดขาวสองชุด
สังฆทานเป็นยาเลยนั่นแหละหนา เอาแต่ของดีมาทำแหละคราเอายารักษาโรคหนามาแทนยาพิษเอ๋ย
เอายารักษาโรคมาแทนยาเสพติด เข้าใจยังปล่อยสัตว์ไหม
ปล่อยสัตว์ท่านแล ปล่อยสัตว์ด้วยแท้นั่นแหละหนาหอยขมห้าโลแหละคราปลาไหลหนาสิบตัวนั่นแหละปลาหมออีกสิบตัวแหละท่านเอ๋ยเป็นอย่างนี้เลยนั่นแหละหนาเอาบุญภาวนาสำนึกผิดนั่นแหละคราที่ทำไว้หนาแหละท่านเอ๋ย
อ้าว อ่าเป็นว่าเขาต้องซ่อมยี่สิบวันสำหรับเด็ก
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันโอเคทุกอย่างมันดีขึ้นเราก็ทำต่อนี้ไปเลยอีกหกสิบวัน
เดี๋ยวทีนี้หกสิบวันลูกไม่เชื่อว่านางจะทำได้ทีนี้แม่กับลูกร่วมกันใช่ไหมคะเมื่อชาติที่แล้วทีนี้ แม่จะช่วยลูกอะค่ะ
คือเอาเฉพาะเรื่องเนี้ย
เอาเรื่องเด็กผ่านไปก่อนแม่ยี่สิบวัน
เด็กยี่สิบวันก่อนแล้วเขามีเขามีแววว่าจะต่อหกสิบวันได้ให้เขาต่อเธอไม่ต้องมายุ่งกับเขา
หลวงพ่อหมายความว่ายี่สิบวันถ้าผ่านไปปุ๊บถ้าน้องเขาดีขึ้นถ้าคิดว่าจะผ่านไปได้แล้วก็ปล่อยเขาไป
เนี่ยเธออยู่กับเขาไปก่อนพอถึงเวลาเธอสึกก็สึกไปให้เขาอยู่พอเขาครบยี่สิบวันเขาดีขึ้นเขาบอกเขาเป็นปกติแล้วเขาจะต่อหกสิบวันก็ต่อไปเลยเข้าใจยัง ตามนี้ อ่าเรียบร้อยท่านเทวดา ยี่สิบวันที่เหลือนี้ต้องตั้งใจปฏิบัติใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยต้องเร่งเลยแล้วสนะแต่ยี่สิบวันนี้ไม่ผ่านคราหมดสัญญาแล้วแหละเอ๋ย
ตั้งใจนะเข้าใจเปล่า อ่าตามนี้นี่คือข้อมูล ชีวิตจะได้ดีขึ้น เพราะคาราคาซังอยู่เงี้ย เธอเอาเข้าไปทำงานนะไม่ได้เรื่องเราเดี๋ยวมันก็หนีออกจากบ้านอยู่ดีอ่ะ ยิ่งปวดหัวกว่าเดิมอีก
เอาถ้าหมดสัญญาแล้วเขาทำไม่ได้แล้วมันจะเป็น ยังไงคะ
อะไรมันก็ชีวิตก็ไปนี่ไงข้างถนนไง
ก็ติดตัวไง แล้วเขาก็กลับไปจุดเดิม
เคยเป็นอะไรมาก็กลับไปเป็นแบบนั้นน่ะอาจจะหนักกว่าเดิมอีก เข้าใจยัง เขาให้โอกาสก็คือต้องตั้งใจทำไม่ใช่ให้โอกาสแล้วจะมา
นี่ครูให้โอกาสนะยี่สิบวัน
จะมาเบี้ยวอีก อ้าวตามนี้บ๊ายบายไปได้ ตั้งใจนะ เมื่อเออเออไม่ได้นะเว้ย ชีวิตจะได้ดีขึ้น